วัสดีครับอยู่ผมเอฟกู๊ดคาร์นะครับผมวันนี้มาอยู่เจ้า Honda Civic FD ปี ศูนย์หก ครับคันนี้คันนี้เป็นสีเทานะครับผมสวยๆงามๆกันเลยนะครับเดี๋ยวดูรอบคันกันเลยฮะ ด้านหน้านะครับสเกิร์ตหน้าเป็นของ Mugen นะครับผมโลโก้ H แดงเบิกใหม่นะครับไฟหน้าเบิกใหม่นะครับผมขัดโคมให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟตัดหมอกใสๆนะครับผม ล้อเป็น ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ สีเทพแท้นะครับผมนะครับน้ำตาลเข้มขอบชานะครับผม คันนี้พร้อมใช้นะครับภาษีหกแปดนะครับผม สีสันสวยเงาฉ่ำทั้งคันนะครับฟิล์มชาเขียวนะครับ กันสาด Mugen นะครับผมดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม ระบบเบรก ABS นะครับ มีแอร์แบ็กนะครับคันนี้ คันนี้เป็นโฉมไฟตากลมนะครับผมไฟท้ายสวยๆไม่มีแตกหักนะครับ โลโก้ H แดงเบิกให้ใหม่นะครับหางหลัง Mugen นะครับ ปลายท่อ Modulo นะครับผมเดี๋ยวดูภายในกันเลยครับ ภายในคันนี้ได้เป็นสีเบจนะครับสวยๆนะครับ สภาพไม่มีแตกหักนะครับผมไม่มีริ้วรอยนะครับ สวยๆเลยครับผมเดี๋ยวดูด้านหน้านะครับ แผงประตูสีเบจนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานใช้งานได้ครบนะครับผม เบาะคู่หน้าสวยๆไม่มีขาดนะครับระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ โลโก้ H แดงเบิกให้ใหม่นะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันเลยครับ ห้องเครื่องคันนี้เดิมๆนะครับแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องนิ่งๆเลย คันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็แวะมาดูแวะมาชมกันก่อนได้นะครับหรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สอง หก สอง หก เอฟกู๊ดคาร์นี้บริการครับ